เตรียมปลูกกะหล่ำปลีค่ะ บล็อกโคลี่ด้วย ปลูกกะหล่ำปลีนะคะ
มันมีรอยวะ100 กว่า 28 เดือน 28 100 กว่าแค่1 เดือน
เรียบร้อยแล้วหนึ่งแปลง กะหล่ำปลี ที่สอง ปลูกเสร็จแล้วแปลงนี้เสร็จแล้ว ช่วยกันรดน้ำ เราจะมาอัปเดต กะหล่ำปลีกันนะคะ หลังจากที่เราปลูกไปแล้วตั้งแต่วันที่ 17 ตุลานะคะ ก็ เริ่มโตแล้วค่ะ นับแล้วก็จะได้ 20 วันนะคะ หลังจากปลูกไป ได้ 20 วัน เวลาปลูกเราก็จะ ห่างๆประมาณนี้นะคะ ประมาณ 1ระยะต้นประมาณ 1 ฟุต นิดๆนะคะ ไม่ใช่ระยะแถวประมาณ 1 ฟุตนิดๆแต่ระยะต้นนี้ก็ประมาณเกือบฟุต เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นแถวแรก อันนี้เราก็ อันนี้อีกแปลงหนึ่งเราก็มาปลูกตรง ที่เป็นอะไรอะ อันนี้เราก็มาปลูก ข้างๆถั่วพูนะคะ นู่นเลยค่ะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ นู่นนะคะ ทั้งหมดนี่น่าจะ เกือบ 200 ต้นนะ เนี่ยค่ะ อีกแถวหนึ่งก็ประมาณนั้น ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะยาวไปถึงนู่นเลย นี่ค่ะ กะหล่ำปลีแอน มีบล็อกโคลี่ด้วยนะคะบล็อกโคลี่ หน้าหนาวนี่เรา ต้องฉวยโอกาสปลูกค่ะเพราะว่า ผักพวกนี้มันจะงามมากเลยตอนหน้าหนาว แต่ถ้าหน้าร้อนนี่โอ้ หน้าร้อนกับหน้าฝนนี่ต้นจะแคระมากค่ะ ต้นเล็กๆ
ดีนะลงอ่ะมันถึงใหญ่เนาะ